เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงพี่แต่งตัวเท่ไหม ไม่กล้า
ชอบสีแดงเหรอ
ใช่แล้ว
อยากมีเพิ่มไหม สีแดง
ทำไมตรงไหน
ตรงปาก
โอ้ จะทำอะไรจะทำอะไรพี่
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ช่วยดูปากด้วยฉันไม่ได้ทาสีแดงและที่จะพูดเนี่ย
น้องเขาบอกยังไม่ได้ว่าอะไรเลย โอ้
ไม่ใช่ จะบอกว่าแบบเราจะมาแบบชกต่อยกันหนีไหม
อ่า ไปเกี่ยวข้าวดีกว่าเปล่า
เอางี้งั้นเดี๋ยวจอยพี่พี่ไปไถเดี๋ยวจอยขี่หลัง เอ๊ะไม่เอาดีกว่างั้นเดี๋ยวเราพี่ไปไถนาไปไถนาแล้วจอยบินมาเกาะพี่
เอาเอาเอาอะไรก็ได้ เอาเอาเพลงขึ้นดีกว่าพี่
อันนี้แมวน้ำนะคะที่พูดถึงเนี่ยแมวน้ำ
ปลาโลมามั้ง นะครับผมเป็นวิกที่ได้ร้องเพลงคู่กับน้องจอยในเพลงนี้นะเขาน่าชอบนะ เกือบเกือบตายวิกนี้เกือบตายเลย
คะอะไรคะ
อ่า เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะเอ๊ะเพิ่งจะเอาศอกเงี้ย
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ